กำหนดการของเราในวันนี้ค่ะ ในช่วงเช้าจะเป็นการฝึกอบรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจถึงขั้นตอนกฎระเบียบใหม่ๆและระบบที่มีการพัฒนาเครือข่ายในการขอใบรับรองใบอนุญาตของหน่วยงานภายในศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จและให้ความรู้ความเข้าใจกฎระเบียบทางด้านการค้าระหว่างประเทศการค้าชายแดนแก่ผู้ประกอบการทั้งนี้ค่ะด้วยเพราะว่าเมืองไทยเรามีการ ผลิตนะคะทั้งอาหารเนี่ยในทุกๆภูมิภาคและไม่ว่าที่ไหนนะคะก็ต้องส่งออกไปในหลายหลายประเทศโดยรอบทางขอนแก่นไม่สามารถผลิตอาหารทะเลได้ถึงแม้ว่าเขาจะใกล้ลาวใกล้พม่าใกล้เวียดนามทางสุราษฎร์หรือว่าทางจังหวัดทางภาคใต้ก็ต้องเป็นผู้ที่จัดส่งไปอยู่ดีทั้งนี้ค่ะคุณก็จะได้มารู้จักกับประเทศต่างๆแล้วก็จังหวัดต่างๆมากยิ่งขึ้นภายในงานสัมมนาที่นี่นี่แหละค่ะ และในช่วงบ่ายนะคะจะเป็นการบรรยายเชิงปฏิบัติการในการใช้อุปกรณ์การสื่อสารเช่นโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กในการค้นหาข้อมูลผ่านเว็บไซต์ของศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จหรือ OSEC ค่ะในการใช้รูปแบบการสอนและฝึกลองทำโดยวิทยากรผู้ชำนาญการซึ่งจะมีการอบรมเชิงปฏิบัติการในการกรอกแบบฟอร์มเพื่อนำเข้าและส่งออกรองรับ AEC ที่จะเริ่มต้นอย่างเต็มรูปแบบในวันที่ 31 ธันวาคมนี้ค่ะ แล้วในเรื่องของระบบราชการของประเทศไทยเอกสารทุกอย่างถือว่ายังเป็นสิ่งสำคัญแต่วันนี้ง่ายยิ่งกว่าค่ะคุณสามารถที่จะกรอกได้ด้วยตัวเองกรอกทางออนไลน์ก็ได้หลายๆบริษัทค่ะจ้างบริษัทอีกต่อหนึ่งในการกรอกเอกสารให้อาจจะใช้งบประมาณเพียงไม่มากแต่เราไม่รู้เลยค่ะว่าสิ่งที่เขากรอกให้เรานั้นถูกต้องหรือไม่แล้วมันจะทำให้เราเกิดผลอะไรขึ้นมาภายหลังหรือเปล่าวันนี้แหละค่ะเดี๋ยวเราจะมีท่านวิทยากรของเราค่ะที่จะช่วยแนะนำให้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะมีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากค่ะบางท่านอาจจะไม่ได้รับเอกสารการประกอบการบรรยายท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดเอกสารประกอบการบรรยายของเราค่ะได้จาก onestopservice.ditp.go.th ค่ะซึ่งทีมงานของเราจะจัดการอัปโหลดไว้ให้ค่ะ และในบัดนี้ค่ะคิดว่าทุกท่านคงพร้อมแล้วนะคะดิฉันขอเรียนเชิญคุณวุฒิชัยวงศ์นาคเพชรพาณิชย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีประธานในพิธีกล่าวเปิดงานสัมมนาขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
เรียนท่านสายัน จันวิภาสวงศ์นะครับท่านประธานอนุกรรมาธิการ คณะอนุกรรมาธิการปฏิรูปโครงสร้างพื้นฐานและโลจิสติกส์ ในคณะกรรมาธิการปฏิรูปการเกษตรอุตสาหกรรมพาณิชย์การท่องเที่ยวและการบริการ สภาปฏิรูปแห่งชาติ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศณจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ช่างไฟ
ท่านวิทยากร
มีปัญหาอะไรก็บอก
ทุกท่านนะครับและท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านครับ กับผม วุฒิชัยวงศ์นาคเพชรครับพาณิชย์จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้ให้เกียรติผมมาเป็นประธานในพิธีเปิด การสัมมนา SME เรียนรู้ไร้พรมแดน วางแผนกลยุทธ์การค้าบุกตลาดอาเซียน ชื่อยาวหน่อยครับ ก็ต้องขออภัยนะครับก็คือ ในฐานะของจังหวัดสุราษฎร์ธานีในนามของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วย วันนี้เราก็มีแขกบ้านแขกเมืองมานะครับ ในห้องสัมมนาถัดไป2ห้อง เป็นกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง2นะครับก็คือนครสวรรค์กำแพง